ครับจริงๆผมก็ชอบเงินปันผลนะครับถ้าบอกถึงเงินปันผลเนี่ยผมคงเล็งไปที่ตัว Advance ครับเราดูตัวหนึ่งที่ laggard นะครับแต่ว่ากำไรเนี่ยมัน new high นะครับอาการวิ่งสวนกันแบบนี้เนี่ยนะครับผมเลือก
พี่เทิดครับ ICT บางตัวเนี่ยขอสักตัวหนึ่งได้ไหมครับเช่นเดียวกับค้าปลีกครับจะได้รู้ว่า มันต้อง selective ICT เป็นตัวไหนค้าปลีกเป็นตัวไหนกันแน่ครับพี่เทิดครับ
ครับจริงๆผมก็ชอบเงินปันผลนะครับถ้าบอกถึงเงินปันผลเนี่ยผมคงเล็งไปที่ตัว Advance นะครับก็ดูแล้วนะครับภาพ earning quarter 3 ที่เขาทำ preview มาเนี่ยเราคิดว่าก็ยังเห็นอาการที่ยังไม่ค่อยโตนะครับอาจจะ drop ประมาณสัก 3% 4% นะครับแต่เราคิดว่า
ครับ
quarter 4เนี่ยมันเห็นสัญญาณในการที่จะฟื้นตัวกลับได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็ ถ้าเราไปดูนะครับอีกเรื่องของดีลการควบรวมนะครับระหว่าง True กับ DTAC เนี่ยสุดท้ายนะครับมันก็คงจะเป็นอะไรที่เดินหน้านั่นแหละนะครับแต่ว่าเมื่อเดินหน้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็เชื่อว่าน่าจะทำให้บรรยากาศการแข่งขันในอุตสาหกรรมเนี่ยมันไม่รุนแรงคงจะไม่ได้มี price war อะไรกันบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมอุตสาหกรรมก็น่าจะดีนะครับเพราะฉะนั้น ICT เนี่ยเราคงเลือกไปที่ตัว Advance ครับ
ครับแล้วค้าปลีกเนี่ยตกลงเป็นใครครับพี่เทิดครับ
ครับ ครับเราดูตัวหนึ่งที่ laggard นะครับแต่ว่ากำไรเนี่ยมัน new high นะครับอาการวิ่งสวนกันแบบนี้เนี่ยนะครับผมเลือก Home Pro นะครับเพราะว่า
อืม
Home Pro เนี่ยถ้าดู growth เนี่ยผมมองว่าชัดเจนมากเลยนะครับในส่วนของตัว Same Store Sale นะครับแล้วก็ปีนี้ก็จะมีการเปิดตัวสาขาใหม่ๆเพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นแรงบวกที่ทำให้
ครับ
growth เนี่ยมันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ปกติเนี่ยหลังๆนะครับหลังจากที่เกิดน้ำท่วมไปแล้วเนี่ยนะครับไอ้ดีมาในการที่จะ
ครับ
ซ่อมแซมฟื้นฟูบ้านเนี่ยนะครับมันก็จะสร้างการเติบโตของยอดขายเนี่ยเพิ่มเติมได้อีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นภาพของตัวราคาที่มัน
ครับ
laggard อยู่ข้างล่างนะครับแต่กำไร new high เนี่ยนะครับผมว่าลักษณะแบบนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจครับ
ครับนะ ICT ก็ Advance นะครับถ้าเป็นค้าปลีกก็ Home Pro นะครับพี่เทิดครับ
ครับ
และนี่ครับสำหรับโปรคู่ย้อนหลังโปร 1+1 ปูพื้นฐานจัดพอร์ตให้เหมาะสมบวกกราฟเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรในราคาพิเศษครับอันนี้เป็น Basic Technical 1+2 อันนี้ก็ฮอตตลอดการเลือกรับหนังสือลงทุน1เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis นะครับเล่มใดเล่มหนึ่งเลือกเลยนี่โปรคู่ย้อนหลังโปร 1+9 ปูพื้นฐานบวกเสริมเทคนิคทำกำไรแบบไร้ใจ นะครับ Basic Technical 001 บวก 009 เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากนะครับเลือกรับหนังสือ 1 เล่มครับ Chart Pattern หรือ Technical Analysis ในราคาพิเศษ นะครับ โปร 2+8 ครับ จัดพอร์ตพร้อมเทคนิคท่าง่ายในการทำกำไรหุ้นแบงค์ครับ 2+8 เลือกรับหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งในราคาพิเศษนะครับและนี่ครับ Commodity ใครสนใจหุ้น Commodity หุ้นแบงค์และกลยุทธ์ในการเล่นรอบทำกำไรไม่ยากในราคาพิเศษโปร 3+4 และเลือกรับหนังสือลงทุน 1 เล่มนะครับเลือกได้เลย Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับนี่ 5+7 ครับลงทุนแนว VI บวกทางเลือกตลาดหุ้นต่างประเทศและกลยุทธ์การทำกำไรในตลาดแพนิคในราคาพิเศษแล้วก็เลือกรับหนังสือนะครับสนใจเชิญนะครับ หนังสือคุณภาพจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะโปร 6 ครับโปร 6 นะครับ Technical Analysis บวกด้วย Marketing on TikTok นะครับ นะลดราคาพิเศษ และจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันโปร 7 ครับจัดเต็มสายเทคนิค Chart Pattern บวก Technical Analysis นะครับจากราคาเต็ม 950 เหลือ 855 และจัดส่งฟรีด้วย นะครับบอกว่าที่ 8 ครับ Chart Pattern บวก Marketing on TikTok นะครับจากราคาเต็ม 900 เหลือ 810 บาทส่งฟรีนะครับแล้วก็โปรที่ 9 นะครับ ก็จะเป็น Forex คู่มือเริ่มต้นเทรด Forex แล้วก็ Technical Analysis นะครับจาก 850 เหลือ 765 แล้วก็ส่งฟรีจากสำนักพิมพ์นะ Think Beyond นะครับ โปร 10 ครับ Elite Wave แล้วก็ Forex คู่มือเริ่มต้น Forex ราคาพิเศษส่งฟรีนะครับสนใจติดต่อนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจนะครับ Product ไหนก็เชิญติดต่อสอบถามโดยตรงได้เลยนะครับ